สวัสดีครับทุกท่านและ FC ท่องวิไทย p.channel นะครับวันนี้เราพบกับผมในเรื่อง การลับที่ตัดเล็บครับที่ตัดเล็บเวลาเราซื้อมาแล้วเราใช้ไปนานๆที่ตัดเล็บส่วนมากจะตัดเล็บของเราไม่เข้านะครับในวันนี้ทางช่องวิไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการลับที่ตัดเล็บแบบง่ายๆคมเร็วคมนานคมกริบเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ที่ตัดเล็บเวลาเราใช้ไปนานๆแล้วนะครับตัดเล็บไม่เข้าแน่นอนแล้วก็มีหน้าสัมผัสที่โค้ง2อันนะครับไม่ว่าจะเป็นอันใหญ่และอันเล็ก แล้วอันนี้เป็นหน้าสัมผัสที่ตรงสำหรับตัดซอกเล็บและตัดหนังนะครับในวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลับที่ตัดเล็บ2แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าสัมผัสโค้งแบบนี้แล้วก็หน้าสัมผัสตรงแบบนี้เราลับได้แบบง่ายๆเดี๋ยวเราลองตัดเล็บกันดูเลยนะครับว่าอันเก่าๆแบบนี้นะครับจะมีความคมหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองอันใหญ่กันก่อนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับการบีบนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราบีบสุดแล้วนะครับที่ตัดเล็บจะตัดเล็บของเราเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมบีบแรงๆเลยนะครับที่ตัดเล็บยังตัดเล็บของผมไม่เข้าเลยครับแสดงว่าที่ตัดเล็บแบบนี้ไม่มีความคมแล้วครับแล้วก็ทำให้เล็บเสียเห็นไหมครับเนี่ยตัดเล็บไม่เข้านะครับก็ยังทำให้เล็บเสียด้วยครับในวันนี้เราก็จะมาลับที่ตัดเล็บสำหรับอันใหญ่และอันเล็กนี่ครับเดี๋ยวเราลองกันดูเลยครับ เดี๋ยวดูนะครับเล็บสำหรับนิ้วชี้นี่นะครับ เล็บอ่อนๆดูสิครับที่ตัดเล็บแบบนี้จะตัดเข้าหรือเปล่าครับดูนะครับผมบีบไปแรงๆเห็นไหมครับเนี่ยที่ตัดเล็บยังตัดเล็บไม่เข้าเลยครับแล้วก็ทำให้เล็บของเราเสียด้วยเห็นไหมครับเนี่ย แบบนี้ไม่เป็นผลดีเลยครับแล้วก็อันนี้เป็นที่ตัดเล็บปากตรงนะครับเซาะเล็บตัดหนังเดี๋ยวเราลองตัดเล็บกันดูครับว่าจะตัดเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยกดแรงๆนี่ครับ กดแรงๆยังไงก็ไม่เข้าแสดงว่าที่ตัดเล็บแบบนี้ไม่มีความคมเลยครับเดี๋ยวเรามาลับที่ตัดเล็บกันเลยครับโดยผมจะลับที่ตัดเล็บอันใหญ่กันก่อนนะครับปากโค้ง ในการลับที่ตัดเล็บเราจะใช้กระดาษทรายเบอร์800หรือเบอร์พันนะครับเพราะว่ากระดาษทรายเบอร์800และเบอร์พันมีความละเอียดมากจะไม่ทำให้หน้าสัมผัสของที่ตัดเล็บเสีย แล้วเล็บของเราเวลาใช้ที่ตัดเล็บแบบนี้นะครับก็จะไม่เสียด้วย เดี๋ยวผมจะใช้กระดาษทรายนะครับเพียงนิดหน่อย ผมจะใช้ไม้นะครับกลมๆแบบนี้เพราะว่าหน้าสัมผัสเป็นแบบโค้งเราก็จะใช้ไม้กลมๆแบบนี้ครับถึงจะเข้ากับหน้าสัมผัสได้ ผมจะห่อเลยครับ ห่อไม้เลยครับเนี่ยเอากระดาษทรายห่อไปที่ไม้เลยครับ แล้วก็ม้วนให้กลมๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับแบบนี้ จะเข้ากับหน้าสัมผัสที่โค้งๆในการรับเราจะถูไปเลยครับนะกด หน้าสัมผัสของที่ตัดเล็บให้ติดกันแบบนี้แล้วเราก็ถูไปเลยครับ นี่ครับ เราถูไปเพียงแค่นี้ก็พอครับนะที่ตัดเล็บของเราคมแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาทดสอบทีหลังนะครับแล้วอันนี้เป็นที่ตัดเล็บหน้าสัมผัสโค้งเหมือนกันผมก็จะใช้วิธีเดิมครับ นี่ครับกดให้หน้าสัมผัสติดกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับความเงาของหน้าสัมผัสที่ตัดเล็บเกิดขึ้นแล้วครับดูที่มือผมนี่ครับนะขี้สนิมออกเยอะเลยครับเพราะว่าที่ตัดเล็บเป็นเหล็กแบบนี้หรือว่าเป็นสแตนเลสส่วนมากก็จะมีขี้สนิมเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวเราพักอันนี้ไว้ก่อนนะครับ2อันแล้วก็ที่ตัดเล็บที่หน้าสัมผัสตรงแบบนี้เราจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับเราจะมาใช้ตัวนี้เลยครับ ผมจะใช้เป็นใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับที่มีความแบน เราก็จะมาห่อกระดาษทรายเหมือนกันครับ เสร็จแล้ว เราก็ถูไปที่หน้าสัมผัสของที่ตัดเล็บ นะครับเรากดที่ตัดเล็บเหมือนเดิมครับให้หน้าสัมผัสติดกันครับแล้วก็ถูไปเลยครับ เห็นไหมครับที่ตัดเล็บของเราหน้าสัมผัสมีความเงาแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาลองตัดเล็บกันดูนะครับ3อันเลยนะครับเนี่ย ก่อนที่เราจะนำมาตัดเล็บเราจะต้องนำไปทำความสะอาดกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมนำไปเช็ดกันก่อนครับ เมื่อเรารับที่ตัดเล็บเสร็จเรียบร้อยและทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะมาทดสอบในการตัดเล็บกันเลยครับผมจะทดสอบที่ตัดเล็บอันใหญ่กันก่อนนะครับ โดยผมจะตัดที่เดิมเล็บนิ้วโป้งนี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าที่ตัดเล็บแบบนี้จะตัดเล็บเข้าหรือเปล่าหลังจากการลับด้วยกระดาษทรายแล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับ เห็นไหมครับ คมแน่นอน คมจริงแน่นอนครับ และคมไวด้วยครับ เห็นไหมครับ เล็บของเราหายไปเลยครับ แสดงว่าที่ตัดเล็บอันใหญ่นี้นะครับ กลับมามีความคมแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบที่ตัดเล็บอันเล็กนะครับ หน้าสัมผัสโค้ง เดี๋ยวผมจะตัดนิ้วชี้ให้ดูครับ เห็นไหมครับ ที่ตัดเล็บอันหน้าสัมผัสโค้งเป็นอันเล็กเนี่ยครับ ตัดเล็บของเราหลุดออกไปเลยครับสำหรับนิ้วชี้เห็นไหมครับ คมแน่นอน และที่ตัดเล็บหน้าสัมผัสตรง ใช้สำหรับเซาะซอกเล็บนะครับ แล้วก็ตัดหนัง แต่วันนี้ผมจะมาตัดเล็บให้ดูครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะตัดเล็บเข้าหรือเปล่าสำหรับนิ้วนางนะครับ เล็บยาวๆแบบนี้ดูครับ เห็นไหมครับ ขาดเลยเห็นไหมครับเนี่ย ขาดแล้วครับ เดี๋ยวเราตัดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงไหมครับกึ๊บกึ๊บเนี่ยครับ นี่ครับหลุดไปแล้วครับ นี่ครับ แสดงว่าที่ตัดเล็บทั้ง3อันนี้นะครับ คมแล้วแล้วก็กลับมาคมแน่นอน และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ในการลับที่ตัดเล็บให้คมได้ คมเร็ว คมนาน และคมกริบแบบนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการลับที่ตัดเล็บทั้ง 3 อันนี้นะครับ และ 2 แบบไม่ว่าจะเป็นหน้าสัมผัสโค้ง และหน้าสัมผัสตรงแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม การลับที่ตัดเล็บจากที่ไม่คม เราลับให้คมได้ คมเร็ว คมนาน และคมกริบเลยครับ ดูนี่ครับที่ตัดเล็บของเรากลับมาคมแน่นอน ใช้งานได้อีกยาวนานเลยครับ